เอาละครับผมเข้าสู่การแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ นะครับ มาดูว่าที่หนึ่งฮะลงทางด้านลงเก็บเครื่องบินนะฮะ ที่สามฮะ หอดูดาวฮะมาคนเดียวแล้วก็ตี้ที่สี่ครับผม นั่นก็คือตี้ตัวตึงนะฮะมันก็คือตี HuwFu ครับผมนี่นำทีมมาโดยกีแล้วก็ปอนแล้วก็ท่าน F A S M R หรืออาร์เชอร์นั่นเองครับ ตามด้วยตี้ที่6ครับอยู่ในเขตเพาะปลูก เอาละฮะก็ยังไม่มีการนัวแล้วก็มาที่7ฮะที่7ลงพีฮะก็มาก็สารยำกันเลยโอ้โหลงมาก็นัวฮะสับสะกบไปสังหารไปหนึ่งฮะ และ ยิงล้มไปอีกหนึ่งฮะเก็บไป2คนเลยทีเดียวโอ้โหเขาเรียกว่าสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้ เก็บไป2คนฮะ ที่7เรา อ้าวเหมือนจะโดนยิงฮะเหมือนจะโดนยิง เอาแล้ว แล้วมาดูทางคิวเรือ3ฮะ อยู่อู่เรือเนี่ย เอาฮะ เด็กหญิง เด็กชายชอบบอลนะขับรถ แว้นอยู่ ตัดมาที่ทางด้านตี9ฮะ ตี10อยู่ทางหอนาฬิกา พี่ยิงเพื่อนนะพี่เอาแบบยิงเพื่อนเอายิงเพื่อนเหรอเอามาทำไมอ่ะ มันก็ยิงกันตายเองอะดิ ลูก มันขึ้นมาทำไม นักบุญฮะที่ได้ตีได้เสียสละไป2นาย อยู่ในพีคแน่เลยอ่ะตีที่ตายอ่ะ ที่6เอาเหมือนจะเจอกี่วิ่งออกมาหรือเปล่า แล้วอยู่หลังต้นไม้อย่างนี้ยังไงฮะ แล้วหาจังหวะยิงฮะ บุญนึกฮะเล็งจังหวะนี้จะยิงหรือเปล่าไม่ยิงครับ อ้าวแล้วยังไงฮะ น้อง PS ฮะอ้าวแล้วก็แงงจังหวะนี้ จะยิงหรือเปล่าและจังหวะนี้โอ้โหฝั่งด้านปอนเป็นตัวเปิดฮะ เอานะฮะ กี่บอกโยนระเบิดไปไม่ถึง เหมือนท่านเอฟกับอาเชอร์ฮะ นั่นนะเห็นศัตรูบอกว่าอยู่หลังต้นไม้ต้นสีน้ำตาลได้เข้าหัวไป2เม็ดและยังไงถึงกับตั้งไอ้บอแล้วยังไงน้อง PS โดนยิงวิ่งมาตั้งไอ้บอฮะเหมือนปอนกำลังดูลาดสลาวเหมือนจะกระโดดยิง แบบหล่อเท่หรือเปล่า หน้าหนาวเอาปอนกระโดดยิงฮะโอ้เข้าหัวไป1เม็ดฮะโอ้โหเจ็บกันทั่วหน้าครับตีนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้วมันจะเจ็บกันทั่วหน้าอยู่ฮะ จะทำยังไงต่อฮะในวันนี้ เหมือนท่านเอฟก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ วิ่งอ้อมให้ทีมฮะ แล้วก็เอฟโดนเหมือนจะโดนยิง เหมือนจะมีตัวอยู่ข้างในเขื่อน นะฮะต้องรีบวิ่งถอยมาครับ และเหมือนอาเชอร์สเปรย์จังหวะนี้เข้าไปโอ้โหเกือบแตกไปหนึ่งคนฮะเหมือนตี้ที่จะมาถล่มตี้หัวฟูเนี่ยต้องคิดใหม่แล้วฮะเหมือนน้อง PS ได้ดาวไปแล้วยังไงจะมีคนมาช่วยน้อง PS หรือเปล่า เดี๋ยวบุญไปฮะ กำลังพยายามเล็งอยู่ฮะ และตอนนี้บุญเท้าต้องวิ่งถอยไปฮะเพราะว่าไม่ไหวบุญเท้าบอกโอ้โหที่นี้มันตึงเกินฮะ แล้วเหมือนทางด้านปอนฮะจะเป็นสายสเกลมาปอนบอกเอามึงจะไปไหนฮะมาอย่างนี้ก็เสร็จปอนสิฮะแล้วโดดลงอย่างนี้แล้วยังไงปอนสับสโคปและขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อฮะ จังหวะนี้ยังไงฮะดาวไปหนึ่งแล้วปอนดาวไปหนึ่ง และยังไงสแวักแก๊กแล้วเหมือนตีปอนจะดาวเหมือนจะมีตีอื่นมาแจมฮะเหมือนโอ้โหแล้วเรียบร้อยกี่เรียบร้อยฮะเหลือปอนกับเอฟฮะเหมือนจะมีตีอื่นนะและเอฟ สวนไปหนึ่ง แล้วยังไงเอฟเก็บไปหนึ่งฮะ เอานะฮะเหมือนปอนจะแบบเบี่ยงออกมาที่จะชุบเพื่อน ปอนบอกโอ้โหพระเจ้าเผื่อแป๊บเดียวตายฮะแล้วเอฟก็ไม่ได้ฮะผมว่ามันเยอะเกินฮะ แล้วมาดูทางด้าน ท่านเมย์ฮะ ตายไม่มีฟื้นจริงๆและยังไงฮะสโคปแบบนี้ และบุญปลายเพิ่งเกิดมาก็มีแต่ปืนพกเท่านั้นและยังไงฮะจังหวะนี้กระโดดกลัวฟาง จะตายหรือเปล่า เหมือนแคน VZ8 ฮะ ก็ค่อยๆดันเข้าวงมาฮะ โอ้โห พวกนี้ มึงจะมานั่งแอบอะไรกันขนาดนี้เนี่ย นะ น้องสาวเฮ้ยน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นอยากเห็นหน้าหันหน้ามาให้ดูหน่อยสิ น้องเฟิร์นอยากเห็นหน้าครับหันหน้ามาดูหน่อย น่ารักจังเลยสู้ๆนะพี่ให้กำลังใจ เฮ้ยใครยิงน้องเฟิร์นอ่ะมึงไม่ต้องเล่นนะตาต่อไปพวกเวรเป็นไงใช้อำนาจ และรูป <laughs> มันยังอยู่ที่เดิมนะฮะโอ้สองมาตรฐานเฮ้ยหุบปาก ห้องผมยิงกันไม่ได้เลยเอาแล้วเรียบยังไงฮะสเปรย์จังหวะนี้และโอ้ย เกินไปมุย เกินไปมุยครับโอ้โหยิงสวนกลับไปจังหวะนี้คือหงายท้องตึงเลยฮะ โอ้โห นี่นะเอาน้องเฟิร์นเฮ้ยใครยิงน้องเฟิร์นพี่เนี่ย เรียบร้อยฮะน้องเฟิร์นไออูมึงเหรอมึงฆ่าน้องเฟิร์นเหรอไออู มึงยิงน้องเฟิร์นเหรอเนี่ย เฮ้ยไอเวนนี่บอกห้ามยิง เกมต่อไปไม่ต้องเล่นเลยนะ ไอเวน และยังไงฮะจังหวะนี้ตี้7มาวีแซดเป็นตี้ที่ใครก็ฉุดไม่อยู่ฉุดไม่ได้แล้ววิ่งสลับกระสุนมาวิ่งสโคปกระสุนมาเดี๋ยวเปิดสกายแบ็กเก้ไม่โดนแล้วก็ท้ายมาสแต้ยิงวิ่งไล่จี้ตูอยู่ตอนนี้ เอายังไงฮะแล้วก็ตามมานะฮะโอ้โห เหมือนแบบจะปิดหน้าปิดหลังสะพานแล้วเรียบร้อยฮะ เอาฮะเหลืออยู่3ตี้ และได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าและเรียบร้อยฮะ อ้าวโดนลูกเก็บไปฮะ เอ้ยไอ้ลูกมันสายจูงนี่หว่า เอาแล้วยังไงครับเหมือนศัตรูจะเห็นแล้วว่าลูกอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไอ้ลูกมันสายจูงให้ตัวนี้ พี่ผมมีกางเกงใน และยังไงฮะไอ้ลูกสับสับสับ และ ไอ้แบล็คฮะ พันล้ำอยู่ พันล้ำต่อ และยังไง เหลือ6คนสุดท้ายฮะ ตีแต่ละตีก็ล่อยหล่อมาก ต่างคนต่างยิงและเรียบร้อยฮะสั่งหาลูกไป แบ็ค และเหลือทางด้านตีบุญปลายตีเอ็นดีกับตีบีแซด8ฮะ กระโดดหยองหยองฮะกระโดดเกาะได้ปะไม่ได้ฮะ ดูแบบแล้วยิงเข้าหัวจะมาดิเฮ้ยมันไม่ล้มได้ยังไงวะน่ะโอ้ล้ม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 นึกว่าไม่ล้มมาโอ้โหเจอขนาดนั้น นึกถ้าไม่ล้มนี่ กูก็งงเหมือนกัน แล้วยังไงฮะจังหวะนี้บุญปลาย และเรียบร้อย บูย่า ไม่ต้องสืบเลยฮะ ตีใครมันตัวตึงอ่ะ